วันนี้ใครที่ทำแบรนด์แล้วเราอยากขยายสาขาพลาด อี พี นี้ไม่ได้เลย เพราะว่าผมจะพาไปคุยกับน้องแพร เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ที่ชื่อว่า Freshme เขาเริ่มต้นธุรกิจนี้ตั้งแต่เขาบอกว่าเขาเรียนมหาลัยและทำมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันเขามี หนึ่งร้อย กว่าสาขา อยากให้ทุกคนตั้งใจดูคลิปนี้ ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากเติบโตแน่นอน คลิปนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย สปอนเซอร์ของเราคือ FoodMarketHub เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยจัดการระบบสต็อกและจัดซื้อหลังบ้าน อยากให้ทุกคนติดตาม อี พี นี้กันด้วยนะครับ พี่ว่าคนน่ะคงรู้จัก Freshme มาในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าอยากชวนแพรคุยว่ากว่าจะมาถึงวันเนี้ยมันง่ายจริงวะ
<laughs> ก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าแบบปรับตัวเยอะมาก
เริ่มต้นตั้งแต่ตอนยังเรียนอยู่
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีกี่สาขา
ตอนนี้มีร้อยกว่าสาขาค่ะ
เป็นเจ้าของเองอยู่
เราทำเองแปดสาขาค่ะ
อ๋อ แสดงว่า Freshme เลือกขยายธุรกิจในโมเดลแฟรนไชส์
แฟรนไชส์ใช่
ปัญหาตอนที่ทำแฟรนไชส์ตอนแรกๆที่เจอมีอะไรอ่ะ
จริงๆย้อนกลับไปอ่ะเราไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของระบบแฟรนไชส์มีคนมาถามว่าเอ้ยขายดีจังเลยขอซื้อแฟรนไชส์อย่างเงี้ย
เป็นเรื่องปกติของร้านที่เริ่มขายดีถูกป่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เอาขายแฟรนไชส์ไหมเราก็โอเคแฟรนไชส์คืออะไรแต่เราแค่คิดว่า
อืม
เราทำดูแลร้านเรายังไงเราก็ทำแบบนั้นแหละเราส่งของแบบเนี้ยเราก็ทำแบบนี้ก็ก็เลยเริ่ม run ไปถ้ามองตอนนี้มันก็คือเหมือนเป็น product franchise ก็คือเน้นขายวัตถุดิบส่งให้ลูกค้าค่ะ
บอกทุกคนอย่างนี้มันมีคำว่าแบรนด์แฟรนไชส์กับ Product Franchise Product Franchise คือเราไม่ได้มีเก็บเกี่ยวกับพวกค่าการตลาด Royalty Fee ตามส่วนแบ่งของยอดขาย
ค่ะ
แต่ว่าก็คือเขาซื้อวัตถุดิบเราไป เรามีกำไรซ่อนอยู่ในนั้นบ้างในระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่
ซึ่งก็น่าจะโอเคขยายได้ดี
แต่แพรรู้สึกว่าในระยะยาวอะค่ะมันเหมือนมันอาจจะไม่ได้แบบทำให้เราเติบโตแบบยั่งยืนเพราะตอนนั้นเหมือนซื้อมาหรือบางทีลูกค้าอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับแบรนด์มากมันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนมีหลายระบบมากๆเลยเข้าไป Freshme ที่นี่เป็นแบบนึงที่นี่เป็นแบบแบบนึง
คนละสาขาคนละรูปแบบกัน
ใช่อะค่ะก็ทำให้เราอะบริหารจัดการแฟรนไชส์ซีได้ค่อนข้างยาก
อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจปรับรูปแบบแฟรนไชส์ใหม่จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ตรงไหน
จริงๆแพรรู้สึกว่าเอาแรกสุดเลยอะเราทำแบรนด์มาจากความไม่รู้แต่มันขยายได้เราก็ขยายแต่ถึงวันหนึ่งเรามองว่าเราอยากให้แบรนด์มันไปไกลกว่านั้นเหมือนอยากเข้าห้างแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
ทำไม Product Franchise เข้าห้างไม่ได้อะ
เราเข้าไปเราอาจจะเข้าไปได้แบบหงอกแงกอะมันเข้าไปแบบ
สู้คนอื่นไม่ได้
เออสู้คนอื่นไม่ได้ใช่
เพราะแสดงว่าต้องยอมรับว่าการแข่งขันในห้างอ่ะมันเหมือนการรวมเสือสิงห์กระทิงแรดที่ทุกคนเก่งในมุมตัวเองเข้าไปถูกป่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่าคือเราต้องเรื่องของ rebranding เรื่องของการพัฒนา product ของแบรนด์ Freshme ด้วยหนึ่งกับสองก็คือถ้าเราเลือกที่จะขยายธุรกิจในโมเดลแฟรนไชส์เราก็ต้องกลับมาดูว่าในระบบแฟรนไชส์ของเราอะปัญหามันอยู่ตรงไหนบ้างเพื่อทำให้มันดีขึ้นก่อน
อืม พี่จำได้ว่าตอนนั้น Freshme ราคาขายวิ่งอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ บาทอะไรประมาณนั้นป่ะเป็นชานมที่ทุกคนเข้าถึงได้
ใช่ใช่
เพราะว่าเราเติบโตจากที่มหาลัย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนที่เข้าห้างอะมีปัญหาเรื่องนี้ไหมด้วยราคาที่มันถูก
คือตอนนั้นเราขายยี่สิบห้า สามสิบแพงห้าสิบบาทลูกค้าจะแบบ
บ่นละ
บ่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอวันที่เราเข้าห้างแน่นอนหนึ่งคือหน้าร้านมันสวยขึ้นด้วยค่ะแล้วก็เพิ่มเมนูเข้าไปถ้าจำได้ว่าอาจจะยังไม่ได้ปรับราคายังเป็นแบบสามสิบ สามสิบห้าอยู่
พอกับค่าเช่าเหรอ
ไม่ค่อยพอ <laughs> คือคือได้ยอดนะแต่ว่าพอหักแล้วโดน
นี่คือส่วนหนึ่งด้วยไหม
จี พี อะไรแล้วอ่ะมันแทบจะแบบไม่ไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า เพราะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นร้านประเภทพวกร้านชานมร้านขนมร้านเครื่องดื่มเวลาอยู่ในห้างเขาจะไม่ได้คิดเป็น fixed rate เขาจะคิดเป็นจี
จีพี
พี
ทีเนี้ยมันก็ทำให้เราเริ่มคิดแล้วว่าเราต้องเพิ่ม Product เข้าไป
อืม
ยังไงเพื่อให้ต่อบิลเรามันสูงขึ้นก็กล้านะกล้าตั้งราคาเลยอะจากสี่สิบเรามีออก Product อีกตัวหนึ่งมา Fresh Me Milk Tea เราขายเก้าสิบห้า
โห
ใช่แล้วก็ออกตัวนี้แหละค่ะ Calamansi เป็น signature ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แปดสิบห้าคือเหมือนมันมีสี่สิบแล้ววัดกันเลยอ่ะสี่สิบกับเก้าสิบห้าใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนั้นอ่ะให้ความสำคัญกับออฟไลน์มากคือไปเองแทบทุกวันเลยสาขาแรกของห้างคือแพรเปิดที่
เออ คือหนีเลยหนีขึ้นไปเลย
Central Eastville เอเชียไปดูลูกค้า
เห็นอยู่อยู่แถวๆข้างหน้าท็อปป่ะ
ใช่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 ปรากฏว่าลูกค้าเขาทานแล้วเขาไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยจากสี่สิบ
เออ
เก้าสิบห้ามันไม่คุ้มค่าเราก็เริ่มเห็นทางแล้วเอ้ยแสดงว่าถ้าเราพัฒนา Product ให้มันสูงขึ้นกับภาพลักษณ์ของแบรนด์ลูกค้าน่าจะให้การตอบรับที่ดี
อ๋อ เราเลือกปรับในสาขาของเราเองก่อนเหมือนเป็นหนูทดลองก่อนที่จะโยนให้แฟรนไชส์
ใช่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 ค่ะคือทุกครั้งเวลาเราจะทำอะไรอ่ะเราจะทดลองของเราก่อนแล้วเราถึงกระจายให้ลูกค้าให้เขารับความเสี่ยงให้น้อยที่สุด
เออ แต่ความยากที่สุดคือการเดินไปบอกแฟรนไชส์ซีว่าหลังจากนี้ Freshme ฉันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ตอนนั้นนะคะแพรจำได้ว่าแพรเชิญลูกค้าแฟรนไชส์ทุกสาขาจากกระบี่จากอะไรเขาต้องมาแล้วก็แพร training เองเหมือนก็เปิดรูปให้ดูว่าร้านอ่ะเป็นแบบนี้แล้วนะอันนี้คือของเราที่ Eastville นะ
อืม
Product ของเราจากวันนี้ที่มันเป็นแบบเนี่ยสี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบวันนี้เรามีแบบซีรีส์ใหม่ออกมาแล้วนะแล้วเราสอนเองหนึ่งวันเราก็จะแบ่งเลยได้ประมาณสักสี่สาขาอย่างเงี้ยเช้าบ่ายอย่างเงี้ยค่ะทุกวันทุกวันทุกมา
อืม เรียกได้ว่าเหมือนตัวต่อตัว
ใช่แต่เราอยู่ทุกคนก็คุยแล้วก็สอนแล้วก็ให้เข้าใจว่าเรากำลังจะพัฒนาให้มันดีขึ้นเราจะปรับแบรนด์เราจะปรับ Product แล้วเราก็ test มาแล้วว่ามันขายดี
แต่พี่เชื่อว่าก็จะมีบางสาขาที่เขาบอกว่าก็กลุ่มลูกค้าของเขาเป็นคนที่มีกำลังซื้อต่ำ
อืมอืม
แล้วการที่ต้องปรับ Product Rebranding ใหม่มันต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเขาไม่พร้อมที่จะจ่าย
ก็มีทั้งลูกค้าปรับแต่ลูกค้าที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมก็ค่อยๆเริ่มจากตอนแรกก็อะถ้างั้นยังไม่ปรับเอาเมนูใหม่เข้าไปขายก่อนทำซีรีส์หนึ่งขึ้นมาทำป้ายสวยๆตามแบบ
อืม อืม
branding ใหม่พอเขาเริ่มขายได้บางคนก็ปรับแต่บางคนถ้ามันแบบไม่ได้จริงๆพอถึงช่วงที่จะต้องต่อสัญญาแล้วเราเพราะในสัญญาก็จะมีเขียนว่าเออเราจะต้องมีการปรับ rebranding นะอะไรเงี้ยคือถ้าไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบไม่ได้ไปกันต่อ
ปรับ ก็แสดงว่าช่วงหนึ่งก็จะมีจำนวนสาขาที่ลดลง
ลดลงแต่แพรว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราไม่ปรับอะตอนนั้นทุกคนจะต้องรู้ว่าการที่ไม่ปรับเราจะสู้คู่แข่งไม่ได้ด้วย
ปกติอะขยายตลาดคนส่วนใหญ่เขาจะต้องปรับราคาให้ถูกลง
ค่ะ
เพื่อที่จะกระจายไป mass มากขึ้นแต่แพรกลับคิดตรงกันข้ามว่าถ้าแพรอยากจะไป
อืม
mass แพรต้องสร้าง branding ให้มันสูงขึ้นวิธีคิดมันคือยังไงอะ
ถ้ายิ่งมันถูกลงอ่ะ มันเหมือนเขาไม่ได้มากินเราเพราะ value ของแบรนด์หรือคุณภาพ แต่เท่ากับเราก็ต้องกลับไปลดคุณภาพของเราเพื่อให้เราทำราคาได้
อ่า
สุดท้ายเขากินเราเพราะเขาเขาแค่เดินผ่านแล้วเขาก็หิวน้ำแล้วเขาก็กิน
อืม
แต่การที่เราปรับพวกนี้หรือเราสร้างลูกเล่นใหม่ๆเข้าไปอะค่ะ มันทำให้เขาอยากที่จะมาเพราะเอออยากกิน Fresh Me อยากกินเมนูเนี้ย แต่ว่าแพรก็ยัง play safe ตัวเองนะ ก็คือไอเมนูแรกสุดยังยืนพื้น สี่สิบบาทอยู่
อ่าถ้าลูกค้าอยากกินเมนูนี้ในราคาเท่านี้เราก็ยังมีแต่เรามี offering ที่มันมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
พูดได้ไหมว่า Fresh Me จากตอนแรกเราโฟกัสเป็น price lead คือแบบราคาทุกคนเข้าถึงได้กลายไปเป็น
ค่ะ
brand lead คือพยายามสร้างแบรนด์
ใช่
แต่กระบวนการจาก price lead ไปเป็น brand lead อะเราต้องปรับอะไรบ้างมันถึงทำให้คนยอมจ่ายในทำเลเดิมแต่ราคาที่สูงขึ้น
เหมือนบางทีเวลาเราไปร้านอาหารเขาทำเมนูใหม่ เรารู้แล้วราคามันต้องมีอะไรที่มันแพงขึ้น
เออ
นั่นหนึ่งก็คือเราเราปรับเรื่องของภาพลักษณ์ของร้านสองก็คือเรื่องของการบริการของพนักงาน มีการ training ที่เข้มข้นขึ้น แล้วก็สามก็คือการเติม Product เข้าไปที่มันโดนใจวัยรุ่นตามกระแส
อ่า
แล้วก็ในส่วนของออนไลน์ก็คือ เค โอ แอล หรือโซเชียลมีเดียต่างๆอะไรเงี้ย
อ๋อซึ่งแสดงว่าแฟรนไชส์ซอร์เจ้าของแบรนด์ก็ต้องลงทุนเรื่องตรงนี้ด้วย
จริงไม่ต้องค่ะ เป็นส่วนกลางของเราที่ต้องทำทั้งหมดของการทำแคมเปญต่างๆทุกเดือน
ก็คือเราเผื่องบการตลาดไอ้ตัว margin ที่เราได้มากขึ้นนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
เราเอามาลงทุนกับแฟรนไชส์ซี
ใช่
มันมี product ที่เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตไหมพี่เชื่อว่าทุกทุกแบรนด์เนี่ยเวลาจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างมันต้องมี product ที่คนรู้จักเราเพราะเมนูนี้
ต้องยอมรับว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นแบบ leader ในการนำเทรนด์ แต่ตอนนั้นพอเราเข้า Eastville Product แรกเราทำ Fresh Milk Tea คือชานม Brown Sugar ที่ตอนนั้นแบบว่าแบรนด์ต่างชาติกำลังเข้ามาพอดี กับตัวเนี้ยที่เป็นตัวที่แบบลูกค้ามาเหมือนเป็นชามะนาวของ Freshme ที่เขาอยากที่จะมาลองทาน เพราะว่าตามันเป็น base ส้มจี๊ดแล้วก็ตัวชานมอันเนี้ยแหละที่มันเข้ามาแล้วเราขาย เก้าสิบห้า อันเนี้ยมันคือตัวที่ทำให้เปลี่ยนลูกค้ายอมรับว่าอ๋อเข้า Freshme เก้าสิบห้า บาทอะก็คือต้องจ่ายมีแบงค์ร้อยต้องมีไม่ใช่แค่ยี่สิบสองใบอีกแล้ว แล้วก็ที่พี่ต่อถามว่าอันไหนที่มันเปลี่ยนอย่างต้นปีที่ผ่านมาเราก็ออกเป็นตัวชาชีแต่เขาเขาทำชาผลไม้กันเนาะแต่เราบอกว่าถ้างั้นเราอยากแบบทำ product เดิมที่มีลูกค้าลงทุนให้น้อย เปิดต้นปีมาเราเลยทำซีรีส์เป็นเหมือนแบบชาปั่นมุก ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าเราเริ่มที่จะทำอะไรให้มันแบบแตกต่างขึ้น แล้วก็นั้นก็ เก้าสิบห้า ชาผลไม้ก็แบบหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ขยับขยับขึ้นมา
อืม พี่เชื่อว่าพอเรามีหลักเป็นร้อยสาขาความยากอาจจะไม่อยู่แค่การสื่อสารกับแฟรนไชส์ซีละความยากคือการจัดการหลังบ้านเราเจอความยากในการจัดการหลังบ้านอะไรบ้าง
ก็คือเรื่องของการจัดการการสั่งของส่งของบริหารสต็อกหลังบ้าน เพราะว่าอย่างของ Freshme เราแยกเป็นสองส่วน คือส่วนที่เราต้องผลิตเอง เพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นมาตรฐาน กับอีกส่วนหนึ่งก็คือฝั่งของ Warehouse แหละที่จะต้องสต็อกของที่เป็นแบบ ingredient ของแห้ง บางอย่างต้องนำเข้า บางอย่างต้องสั่งผลิต ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องบริหาร
เรามีปัญหาไหมว่าแต่ละสาขารสชาติมันไม่เหมือนกันเพราะวิธีการทำของแต่ละแฟรนไชส์ไม่เหมือนกัน
คือมันมีอยู่แล้วแหละ แต่แพรคิดว่าอย่างน้อยที่สุดอะมันถูกควบคุมมาแล้วอะว่ามันประมาณนี้ต่อให้เขาเติมอะไรไป ไอความ error มันอาจจะแบบลดน้อยลง แต่มันก็มี ซึ่งสิ่งที่เราแก้ก็คือ คิว ซี เข้าตรวจเดือนละครั้ง สองเดือนครั้งทุกสาขา
เพราะว่าพี่เชื่อว่าคนที่ขายแฟรนไชส์โดยเฉพาะเครื่องดื่มมักจะเจอปัญหาคือแฟรนไชส์ซีสั่งวัตถุดิบอย่างอื่นมาทดแทนในต้นทุนที่ถูกกว่าเราแก้ปัญหามันยังไงอะ
ค่ะ เอาง่ายสุดและดีสุดคือไปตรวจบ่อยๆใช่อืม
อ๋อเหรอ แสดงว่าเราก็เคยเจอ
เจอค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยโชคดีที่สุดคือของ Freshme มันน้อยมากๆ คือเขาไม่สามารถเปลี่ยนแบรนด์ได้ แต่ว่าเวลาที่เรา training เราจะสอนเสมอเลยอะว่าอย่างไข่มุกอะมันสีดำเหมือนกัน ทำไมรถเข็นเขาขายชาไข่มุกแก้วละสิบ สิบห้าบาทได้แต่พรีเมียมแบรนด์เขาก็ขายแบบร้อยกว่าบาทได้
อืม
เพราะมันสีเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันแต่คุณภาพมันไม่เหมือนกัน แล้วก็เป็นบางอันที่เราสั่งผลิตหรือนำเข้ามันหาทดแทนไม่ได้ไงคะ
เออ
เพราะฉะนั้นเวลา คิว ซี ตรวจเราเจอก็จะแบบมี report ตักเตือน
ทีนี้พอลูกค้าเขาจะต้องสั่งวัตถุดิบเข้ามาแทบจะทุกวันเนี่ยเรามีวิธีการจัดการหลังบ้านยังไง
ค่ะ ที่ผ่านมาค่ะ ลูกค้าสั่งวัตถุดิบผ่านไลน์มันยุ่งทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งแฟรนไชส์ซีของเราก็ยุ่ง เพราะเขาก็จะต้องปริ้นกระดาษใบสั่งออเดอร์
ใบสั่งออเดอร์อ่า
แล้วเขาก็ต้องติ๊ก แล้วเขาก็ส่งเข้ามาในไลน์ฝั่งของเรา เราก็จะต้องเอาที่เขาติ๊กมาพิมพ์ แล้วส่งให้คนจัดของ มันก็หลายขั้นตอน ก็บางทีสต็อกแบบพอมันขายดีมากๆ มันอาจจะไม่ได้ดูแบบ real time ว่าเอ้ยตอนนี้ของเราอะไรขายดีหนึ่งปีอะแต่ละช่วงมันไม่เหมือนกันบางทีช็อกโกแลตบางทีชาชักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ วิธีการที่เขาสามารถสั่งออเดอร์ได้คือยังไงเราเราแบ่งรอบการสั่งไหมครับ
แบ่งรอบค่ะ เราจะจัดไปตาม route ของเราก่อนว่าเหมือนทุกสาขาอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
อ๋อ
แล้วเราก็จะจัดรอบว่าเราจะวิ่งเส้นเนี้ย ก็สั่งออเดอร์วันนี้ พรุ่งนี้ส่งของวันนี้
แสดงว่าเราเริ่มจากการเป็นเหมือน logistic base ก่อนอันนี้เราคิดได้มาตั้งแต่แรกหรือว่าเราเห็นปัญหาเราเลยเริ่มมาวางแบบนี้
จริงๆเราส่งแบบเนี้ยตั้งแต่แรก เพราะว่าสำคัญสุดคือชา มันเก็บได้หนึ่งอาทิตย์ เพราะฉะนั้นที่เหลือมันเป็นของแห้งทั้งหมด เราก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องส่งทุกวัน ก็เลยส่งอาทิตย์ละครั้งมาโดยตลอดตั้งแต่แรก
อ๋อ พี่พี่เพิ่งรู้ว่าชามีอายุของมันด้วยอ่ะ
มีอายุค่ะ คือของแพรอะมีโรงงานต้มชา ลูกค้าจะได้เป็นน้ำไปแล้ว เพราะฉะนั้นใช้ได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
คือทำงานง่ายมาก เหมือนใส่ไข่มุกใส่น้ำแข็งเทชาเข้าเครื่องซีลคือขายลูกค้าได้แล้ว
ก็ไม่ต้องมีเครื่องต้มชา
ไม่ต้องมีเครื่องต้มชาต้มไข่มุกอย่างเดียว
ไม่ต้องกลัวว่าคุณภาพชาจะไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ค่ะ เหมือนที่เมื่อกี้พี่ต่อถามว่าเหมือนควบคุมมาตรฐานยังไง อย่างน้อยเราควบคุมมาได้แล้วในระดับใหญ่ๆ เพราะว่าตัวเบสน้ำมันไปเป็นน้ำแบบนี้แล้ว มันต้องเหมือนกัน คือถ้ามันไม่เหมือนมันต้องไม่เหมือนทุกสาขาในรอบนั้นอะไรเงี้ย
เออหรือว่าเขาเก็บรักษาได้ไม่ดี
อ่าใช่
ฉะนั้นความยากของสาขาก็คือวางแผนจัดการการขายกับการสั่งยังไงให้มันหมดพอดีเจ็ดวัน
ใช่
ทีนี้ความยากก็คือไอ้การ plan สต็อกแบบเนี้ย
ค่ะ
เราแก้ปัญหามันยังไงอะ
ทุกเดือนนะคะเราจะดู Data ว่ายอดสั่งซื้อวัตถุดิบกับยอดขายสัมพันธ์กันไหม
กับยอดขาย
บางทีมันขึ้นไปแบบสูงมากๆ
อ๋อ
ทีมเราจะโทรเข้าไปว่าสาขาคุณมีปัญหานะ มันเหมือนเปอร์เซ็นต์มันไม่สัมพันธ์กัน มันควรจะแบบไม่เกิน สามส ห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบจากยอดขาย มันกลายเป็นขึ้นไปแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเพราะนั้นเขาจะอยู่ยังไง เราก็จะมีทีมเข้าไปสอนเขาเรื่องพวกนี้
แสดงว่าสาขาแต่ละสาขามี พี โอ เอส ที่ส่วนกลางเข้าถึงได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้ดีอ่า
แต่ว่ากลับกันเลยถ้าสาขาไหนที่สั่งน้อยเกินไป
แต่ยอดขายสูงเยอะๆ
<laughs> ใช่อย่างเงี้ยค่ะ ทีมเราก็จะต้องเข้าชาร์จเหมือนกัน ก็จะต้องส่ง คิว ซี เข้าไป
เออเนาะการที่เรามีระบบหน้าบ้านและหลังบ้านที่ cross check กันได้
ค่ะ
ก็ช่วยให้เราจัดการตรงนี้ได้ตอนนี้เราใช้ระบบอะไรสั่งจัดการสต็อก
ใช้ FoodMarketHub
มันเป็นยังไงระบบอันนี้
คืออย่างที่ผ่านมาแพรสั่งผ่านไลน์มันยุ่งยากสาขาขยายเพิ่มขึ้น เราก็รู้สึกว่ามันต้องมีระบบอะไรเพื่อมาช่วยทำให้เราอะทำงานได้ง่ายขึ้น ก็เป็นจังหวะที่ไปเห็น FoodMarketHub พอดี
หมายถึงว่าระบบนี้เขาช่วยในเรื่องของการสั่งออเดอร์อย่างเงี้ยครับ
ช่วยสองฝั่งค่ะ ถ้าเป็นฝั่งของแฟรนไชส์คือจากที่ต้องจดก็จะใช้ในแบบสั่งผ่านระบบเข้ามาเลย
อืม
คือเขาไม่ต้องทำงานหลายรอบแล้ว แล้วมันก็เด้งเข้ามาในระบบฝั่งของ Freshme Admin ของเรา แล้วก็เอาไปจัดของได้เลย
อ๋อมันก็เหมือนเป็นระบบปิดที่ตั้งแต่ต้นทางปลายทางมันเชื่อมกัน
ใช่ใช่
ไม่งั้นต้องทำงานผ่านกระดาษ
ใช่
สั่งผ่านไลน์เปิดคอมพิวเตอร์เอามาลงในชีตแล้วค่อยส่งต่อให้
ไลน์
store
ทำไมเมื่อก่อนทำอย่างนั้นเนาะเยอะ
<laughs> พี่ว่าในฝั่งเรามันสะดวกขึ้นแน่นอนในฝั่งแฟรนไชส์ล่ะ
ฝั่งแฟรนไชส์ก็สะดวกขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ต้องทำหลายขั้นตอนเหมือนกัน แล้วก็อยู่ที่ไหนเขาก็สั่งได้หน่อย
เรายังมอนิเตอร์หรือเราดู dashboard การสั่งของแต่ละร้านได้เหมือนเดิมไหมครับ
ได้ค่ะ ดูได้เหมือนเดิม อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่เขาง่ายคือเขาดู report ได้ด้วย ว่าที่ผ่านมา
เออ
ถ้าก่อนหน้านี้เขาจะต้องแบบกลับไปดูบิลว่าฉันสั่งอะไรไปแล้วบ้างนะในอดีต แต่พอตอนนี้มันอยู่ในระบบ
อืม
เขาก็ดูย้อนได้ว่าเฮ้ย week ที่แล้ว week นี้เหมือน recheck ตัวเองได้ด้วย
ถ้าวันนี้มีคนที่เขาเริ่มเปิดร้านเครื่องดื่มหรือร้านคาเฟ่แล้วอยากขยายเป็นแฟรนไชส์อะไรที่มั่นใจว่าเขาต้องเจอแน่และแพรอยากบอกเขาบ้าง
ปัญหาเรื่องการควบคุมมาตรฐานของแต่ละสาขา
อืม
มันยากมากๆที่จะทำให้เหมือนเราอย่างนี้เรามีร้อยสาขาทำยังไงให้เขาเข้าใจ
อืม
แล้วก็ทำทุกอย่างตามมาตรฐานที่เราวางเอาไว้
ในมุม branding การตลาดล่ะ
ทุกคนต้องทำ branding ทุกคนต้องพัฒนาตลอดเวลา
อืม
เดี๋ยวนี้มันโลกมันแบบแคบอะมันเหมือนเดี๋ยวแบรนด์ต่างประเทศก็เข้ามา เดี๋ยวอะไรก็เข้ามา เพราะนั้นเราต้องชัดเจนว่าตัวเราจะทำอะไร ลูกค้าเราคือใคร เราโฟกัสในเรื่องของเราให้ดี พัฒนาตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้
อืม
ต้องพัฒนาทุกมิติไปพร้อมๆกันอะ branding สินค้า
อืม
ทีมงาน ระบบ
เป้าหมายของ Freshme ในอนาคตอันใกล้นี้เราอยากจะเป็นอะไรอ่ะ
Fresh Me โตมา สิบสอง ปี วันนี้เราชัดเจนว่าเราอยากเป็นแบรนด์ที่เข้าถึงคนหมู่มากให้ได้มากที่สุด
อืม
ไปที่ไหนก็เจอ Fresh Me เราอยากเติมความสดชื่นให้กับทุกคนในทุกๆวัน ก็อันนี้เป็นเป้าหมายของเรา แล้วก็มี plan ที่จะทำคาเฟ่หรือว่า next step ต่อๆไปอีกสักพักหนึ่งอาจจะเป็นการแบบพาแบรนด์ไทยไปต่างประเทศแล้ว
ซึ่งวันนี้ที่เราถ่ายทำก็เป็น Concept Store โฆษณาเลยอยู่ที่ไหน
เตรียม soft opening เดือนหน้านะคะ อยู่ที่ headquarter ของเราอยู่ที่งามวงวานซอยหนึ่งนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะทำเป็นคอนเซปต์แบบยกระดับการดื่มชานมไข่มุกไปอีกขั้นหนึ่ง ก็คือเข้ามาที่เนี่ยทุกอย่างจะเป็น
อืม
boba ความเป็น milk tea อย่างเช่น โดนัทเป็นกลิ่นของชา มีแบบ crumble มี
อ๋อ
granita กาแฟดื่มเข้าไปก็ได้กลิ่นชานมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคนที่แบบ bubble tea lover อ่ะก็
อืม
สักครั้งหนึ่งต้องมาที่นี่ค่ะ
โอเค วันนี้ขอบคุณแพรมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ จากเมื่อกี้ที่ได้ฟังน้องแพร Freshme เขาพูดนะครับ ก็จะเห็นว่ากว่าแบรนด์แบรนด์หนึ่งจะขยายสาขาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ความยากของการมีหลายสาขา โดยเฉพาะหลักร้อยสาขา มันคือระบบหลังบ้าน เพราะหนึ่งแฟรนไชส์ซีที่เขาซื้อสาขาไป เขาก็ต้องมีระบบจัดการของเขาเอง แล้วคุณคิดดูสิ ถ้าวันหนึ่งเราโตไปเป็น หนึ่งร้อย สาขา เราอาจจะต้องมี หนึ่งร้อย ไลน์กรุ๊ปเลยหรือเปล่า การจัดการก็จะมีปัญหามากยิ่งขึ้น เมื่อกี้เขามีพูดถึงโปรแกรมที่เรียกว่า Food Market Hub วันนี้ผมเลยจะมาอธิบายคร่าวๆแล้วกันว่า Food Market Hub คืออะไร ต้องบอกอย่างนี้ Food Market Hub คือระบบจัดการจัดซื้อและสต็อกหลังบ้าน คนละระบบกับ พี โอ เอส นะ ต้องแยกให้ออก ระบบ พี โอ เอส คือระบบจัดการยอดขายหน้าบ้าน อันนั้นคือส่วนหนึ่ง แต่ Food Market Hub คือระบบการจัดการสต็อกและคำสั่งซื้อ นั่นหมายถึงว่าโดยปกติแล้วเนี่ย พอสาขาเรามีวัตถุดิบถูกไหมครับ เราจะต้องมีการสั่งมาที่ส่วนกลาง โดยเฉพาะร้านที่มีหลายสาขาเนี่ย ประเด็นคือมันไม่ได้มี พี โอ เอส ไหนที่ออกแบบเพื่อมารองรับการจัดการพวกครัวกลางหลังบ้าน อันนี้คือปัญหาเลย แต่ว่า Food Market Hub เขาออกแบบมาตรงนี้ ระบบตรงเนี้ยมันช่วยจัดการได้ตั้งแต่ตอนที่เราไปซื้อวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์จากตลาดสดเลย เราก็สามารถทำการบันทึกลงในระบบได้ว่าซัพพลายเออร์นี้เราซื้อวัตถุดิบอะไรกับเขาบ้าง ในปริมาณเท่าไหร่และราคาเท่าไหร่ ต่อให้ในแต่ละ week ราคาวัตถุดิบจะไม่เท่ากัน เช่น เนื้อหมูวันนี้เราซื้อที่โลละ สองร้อย บาท อีก สอง อาทิตย์เราซื้อโลที่ สองร้อยสี่สิบ บาท ในปริมาณที่ต่างกัน ระบบมันจะทำการคิดเฉลี่ยค่าใช้จ่ายตามจริงออกมาได้เลย ฉะนั้นพอเวลาเรานับสต็อกว่าเนื้อหมูเหลือกี่กิโล มันจะตัดสต็อกในปริมาณราคาที่ถูกเฉลี่ยคิดค่าใช้จ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือข้อดี และต่อให้สมมุติว่าเรามีหลายสาขา เราซื้อเนื้อหมูจากตลาดสดมา หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่เราดันไปขายต่อให้สาขาในราคา สองร้อย บาท เวลาสาขาเปิด Food Market Hub จะสั่งซื้อวัตถุดิบเราเขาจะเห็นราคา สองร้อย บาท ในขณะที่เราจะสั่งซื้อซัพพลายเออร์จะอยู่ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อันนี้ก็ทำให้เราสามารถจัดการส่วนกลางได้ง่ายมากขึ้น เพราะต้องบอกอย่างนี้ หน้าที่ของครัวกลางหรือส่วนกลางจะต้องมีกำไรนะ แต่ไม่ใช่กำไรมากขนาดนั้น เรามีกำไรเพื่อไปรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากส่วนกลาง ให้เราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ทีนี้ประโยชน์ของ Food Market Hub มันช่วยอะไรอีก มันช่วยที่สมมุติว่าเราจะต้องสั่งซื้อสินค้าจากซัพพลายเออร์ โดยปกติเราก็ต้องดูแล้วว่าร้านเรามีทั้งหมดสัก ยี่สิบ หรือ สามสิบ ซับ เราก็ต้องเปิดมือถือและกดไลน์กลุ่มที่เราตั้งไว้ถูกไหมทุกคน กดว่าฉันจะซื้อเนื้อหมูจากเจ้านี้ แต่เนื้อหมูพันนี้ฉันจะไปซื้อกับเจ้าอื่น กว่าแต่ละวันเราจะจบวันได้เนี่ยเราใช้เวลานอนห้าทุ่มเที่ยงคืนเพราะเราต้องคอยเปิดไลน์แล้วก็กดคำสั่งซื้อจะแก้ออเดอร์ก็จะลำบาก แต่ในโปรแกรมของ FoodMarketHub เนี่ยเราสามารถสร้างคำสั่งซื้อของเราในรอบเดียวได้เลย เราเหมือนเราซื้อของออนไลน์อ่ะเราพิมพ์ว่าเราต้องการปริมาณเท่าไหร่ เราก็กดเราอยากได้โกโก้ กี่ถุงกี่กิโลเราก็ต้องกดเข้าไป แล้วเราก็กดเช็คเอาท์กดเช็คเอาท์สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร มันจะสร้างใบคำสั่งซื้อโดยแยกแต่ละซัพพลายเออร์ให้อัตโนมัติ แค่ส่งไฟล์นี้ให้ซัพพลายเออร์และจบเลย ข้อดีคือเราบันทึกหลักฐานไว้ อันนี้คือประโยชน์ของการจัดการผ่านระบบส่วนกลาง ซึ่งในประเทศไทยต้องยอมรับว่าไม่ค่อยมีใครพัฒนาระบบแบบนี้คือเพื่อให้ผู้ประกอบการร้านอาหารเท่าไหร่ แต่อันนี้ FoodMarketHub เป็นแพลตฟอร์มจากต่างประเทศ ซึ่งเขาได้ทดลองมาเรียบร้อย แล้วผมเองก็ได้ทดลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีเนาะในหน้าบ้านเราก็มี พี โอ เอส อะไรของเราเราก็ใช้งานไป แต่ในระบบหลังบ้านเราก็มีแพลตฟอร์มที่ช่วยจัดการระบบหลังบ้านเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วต้องบอกว่าสำหรับใครที่มีหลายสาขาอยากอยากแนะนำให้ทดลองใช้ FoodMarketHub เลย เพราะเราลองมานึกถึง flow ปกติของสาขาที่ต้องสั่งซื้อของจากส่วนกลางหรือครัวกลางเนี่ยเขาก็จะต้องทำการพิมพ์ ไลน์ Group ว่าวันนี้ฉันอยากได้วัตถุดิบอะไร ส่วนกลางก็จะต้องมาเปิด ไลน์ Group แล้วก็ต้องนั่งดูแต่ละออเดอร์ มันเกิดการทำงานที่เรียกว่าซ้ำซ้อนกันหรือ double work โดยที่ไม่จำเป็น แต่พอทุกคนใช้ FoodMarketHub เนี่ยสาขาเองก็เปิดแพลตฟอร์ม FoodMarketHub เลย สามารถพิมพ์ได้เลยว่าเราอยากได้อะไรเท่าไหร่ สาขาเองเปิดแพลตฟอร์มเดียวกันจะเห็นคนละรูปแบบ จะเห็นคำสั่งซื้อเข้ามาว่ามีคำสั่งซื้ออะไรเข้ามาบ้าง แล้วก็ส่วนกลางในการจัดส่งก็เปิดแพลตฟอร์มเดียวกัน ทุกคนทำอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกัน มันก็กลายเป็นการจัดการมันก็คือ seamless จัดการได้ง่ายมากขึ้น มันสามารถออกใบวางบิลทุกอย่างได้เลย รวมถึงถ้าเป็นแฟรนไชส์ซีที่ต้องจ่ายเงินให้แฟรนไชส์ซอร์ก่อนด้วย เราสามารถแนบสลิปการโอนเงินได้ด้วยครับ นั่นหมายถึงว่าเราไม่ต้องกลัวนะว่าคนมาซื้อของเรา และเอ๊ะเดี๋ยวเราจะลืมบันทึกหรือเปล่าเขาจ่ายเงินหรือยัง เรามีระบบให้แนบสลิปเลย อันนี้ผมว่าเขาออกแบบมาเพื่อแก้ pain point เหล่านี้ได้ดีมาก ข้อดีคือเวลาเราใส่ BOM ลงในแต่ละเมนูอะคือ bill of material อะเราจะต้องรู้ถูกไหมครับว่าชานมแก้วหนึ่งมันประกอบด้วยวัตถุดิบอะไรบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่อะเราจะคิดตอนที่เราคิดเมนูแค่นั้นแหละ แล้วก็ตั้งออกมาเป็นราคาขาย ปัญหาที่เกิดขึ้นคือวัตถุดิบราคาไม่เคยนิ่งเลย แต่เรารู้ไหมว่าไอ้ต้นทุนวัตถุดิบนั้นมันยังสะท้อนราคาขายที่ควรจะเป็นอยู่หรือเปล่า การที่เราใส่ต้นทุนจริงๆลงใน FoodMarketHub มันจะทำการอัปเดตวัตถุดิบ มันจะทำการอัปเดตต้นทุนวัตถุดิบอยู่ใน BOM ตลอดเวลา เราสามารถกลับมา recheck ได้ว่าไอ้ที่เราเคยคิดว่ามันควรจะอยู่สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ชีวิตจริงยัง สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่หรือเปล่า หรือมันผ่านไป สอง ปีแล้วมันขึ้นเป็น สี่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วณวันนี้เราสามารถรู้ได้เลยว่าเฮ้ยมันอาจจะต้องถึงเวลาที่เราอาจจะต้องปรับราคาขายบางอย่างขึ้นมาแล้ว อันนี้คือประโยชน์คร่าวๆของ Food Market Hub สุดท้ายเนี่ยมันมีแดชบอร์ดที่เราสามารถดูในฐานะของเจ้าของแบรนด์หรือส่วนกลางได้ รวมไปถึงเราสามารถดูในมุมของแฟรนไชส์ซีได้ว่าเราสั่งอะไรในปริมาณเท่าไหร่ และมันทำให้เราสามารถ forecast การสั่งวัตถุดิบในอนาคตด้วย ก็จริงๆต้องบอกว่าฟังก์ชันของ Food Market Hub ยังมีอีกเยอะ ผมเองก็ยังมีโอกาสเล่นได้ไม่เยอะมาก เดี๋ยวคงมีเวลากลับไปลองเล่นให้มันมากขึ้น แต่เอาเป็นว่าอยากแนะนำว่าใครที่ต่อให้มีสาขาเดียว แต่มีวัตถุดิบเยอะและปวดหัวกับการจัดการวัตถุดิบหลังบ้าน ผมว่าเหมาะ แต่ถ้าใครมีหลายสาขาอันนี้โคตรเหมาะ ผมเชื่อว่ามันเอาปัญหาที่เราไม่ควรจะปวดหัวออกไปจากเราได้เยอะมาก หลายคนคงถามและค่าบริการมันเท่าไหร่ เขาบอกว่า หนึ่ง ปีอ่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเราเป็น หนึ่ง สาขานะ แต่ถ้าเรามีครัวกลางหรือมีหลายสาขา มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น แต่มันเพิ่มขึ้นไม่ได้เยอะละ ก็ใครสนใจก็ลองพูดคุยติดต่อ Food Market Hub ได้ ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง แล้วก็ถ้าพูดคุยกับเขาแล้วบอกว่ามาจากต่อเพนกวิน เขาบอกเขามีส่วนลดให้ สองพัน บาท ก็ถือว่าก็เป็นกำไรที่เราได้เพิ่มอ่ะ สองพัน บาท แทนที่จะต้องเสียราคาเต็ม บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแพง แต่ถ้าคิดเป็นรายเดือนนะ ตกประมาณเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท เทียบกับเวลาที่เราประหยัดได้วันละ หนึ่ง ชั่วโมง ผมว่าแค่ สามสิบ วันเราก็คุ้มค่ากับเงินลงทุน หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทแล้วหรือเปล่า อยากให้ทุกคนลองเปิดใจกับเรื่องเหล่านี้ดู ผมว่าปัจจุบันนี้เรามีเทคโนโลยีเรามีแพลตฟอร์มเข้ามาช่วยจัดการร้านอาหารมากมายเต็มไปหมด แต่เราในฐานะผู้ประกอบการเรามักจะไม่ได้ใช้ เรามักจะเคยชินกับการทำงานแบบเดิมๆ ฉะนั้นวันนี้เราอยากเป็นคนที่เก่งมากขึ้น เราอยากมีเวลาไปไปทำอย่างอื่นมากขึ้น เราอยากมีเวลาไปเรียนรู้มากขึ้น เราไม่ได้มีเวลามากกว่าเดิม เรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน ฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีมาลดการทำงานของเราบางอย่างที่ไม่จำเป็นลงไป ผมว่า Food Market Hub ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกนั้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยใครสนใจก็ติดต่อ Food Market Hub ครับ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาเจอกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกัน